สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันอาทิตย์เด้อครับผมมื้ออื่นวันจันทร์ครับพี่น้องเนาะจังได๋ก็ มาตามกันต่อสู่กันต่อเช่นเคยครับผมกับแนวทางตัวเลขเด็ดตัวเลขดังครับพี่น้องเนาะ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเด้อครับผมครับวันจันทร์ครับผม 2 ทุ่มครึ่งครับพี่น้องเนาะครับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางตัวเลข4สำนักครับผม4สำนัก ครับ เป็นตัวเด่นครับพี่น้องเนาะตัวเด่นที่พี่น้อง FC หลายท่านก็ รู้จักกันดีครับผม เด่นพ่อลาดพร้าวครับพี่น้อง2สูตร ชนตัวไหนมาตัวนั้นครับผมระยะหลังนี่ครับพี่น้องเนาะชน0 0มาครับผมชนเก่าเก่ามาครับ แล้วก็ในส่วน เลขของเด่นเดินดีครับผม ครับสูตรเก้ามาเชียร์ แล้วก็ หลักร้อยครับพี่น้องเนาะหลักร้อยก็คงจะเป็นของพี่ประกายแหละครับผม ช่วงนี้2งวดติดแล้วครับผมหลักร้อยตัวเดียว ครับ นี่แหละครับผม ครับ เป็นแนวทางเบิงเด้อครับพี่น้องเป็นแนวทางเบิงครับถือว่าหลักร้อยเพิ่นกับแม่นครับพี่น้องเนาะครับ ให้3กับมา3ครับผมให้0กับมา0ครับงวดนี้ จะเป็นตัวไหนครับผมครับมีหลัก10หลักหน่วยบนแม่นๆเอาหลักร้อยพี่ประกายประกบเลยครับผมหรือว่าจะเอาหลักร้อย พี่ประกาย ไป เป็นหลักหน่วยล่างก็ได้ครับพี่น้องเนาะไปหลุดหลักหน่วยล่างก็ได้ ครับผม เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข กับนำเชียร์พารวยครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณพ่อลาดพร้าวครับผมเด่นเดินดี FC ใจดีครับผมแล้วก็พี่ประกายเด้อครับผม ครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยครับผม ครับ ไปรับชมรับฟัง แนวทาง สี่สำนัก ในคลิปนี้กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับ พ่อลาดพร้าวครับพี่น้องเนาะพ่อลาดพร้าว6 ธันวาคม 67ครับเด่นบนล่างงวดว่างหันครับผม9ชน9 9มาครับผมเลขออก90ครับ เอางวดนี้ครับเอาแต่ตัวเด่นครับพี่น้องเนาะบ่ได้ประกบให้พี่น้อง FC ครับผมเพราะว่าว่างหันประกบยามใดบ่มาครับผมให้พี่น้อง FC เบิ่งเอา ครับ พ่อลาดพร้าว9 ธันวาคม 67เด่นบนล่างครับผมสูตรที่1ได้6กับ7สูตรที่2ได้2กับ5ครับผมงวดนี้ไม่ชนกันเด้อครับผมไม่ชนกันว่าหัน ชนกันเก่า งวดก้อนหน้านั้น น่าจะชนกัน0ครับพี่น้องเนาะ ครับหรือว่าชนกัน4ครับผม นี่แหละครับผม ครับ6กับ7สูตรที่1สูตรที่2 2กับ5ครับเป็น6 2 6 5 7 2 7 5กันได้เด้อครับผม เด่นเดินดี FC ส่งให้ครับผม ครับงวดว่าหันเข้าที่6ครับพี่น้องเนาะเข้าที่6เลขออก36บน ครับพอละพาวลงล่างครับผมไม่มา คู่กันครับ งวดนี้ได้ตัวเดิมครับพี่น้องได้ตัวเดิม6 7 8ตัวเดิมครับ6 7 8ตัวเดิม ชนกันบ่ครับ ชน6กับ7ครับพี่น้องเนาะ ครับ6 7 8ตัวเดิม นี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกสำนักหนึ่งครับผม สูตร9มาเชียร์ครับพี่น้องเนาะสูตร9มาเชียร์ว่าหัน กอดข้อกันมากครับผมเก่ากับ0ลงลาง งวดนี้ก็5 6 7เอาครับพี่น้อง3สำนักชนกันที่6 7ครับผม3สำนักชนกันที่6กับ7ครับผม ชนกันที่6กับ7ครับ สูตรเก่ามาเชียร์กับ5 6 7ครับผม ชนกันหมดเลยครับผมนี่ของเก่ามาเชียร์นี่ ของพ่อลาดพร้าวก็มีสูตรแรก6กับ7สูตรที่2 2กับ5ครับผม แล้วก็ ของ เด่นเดินดีครับผม6 7 8ครับพี่น้องเนาะ ครับที่ชนหมดก็คือ6กับ7ครับผม นี่แหละครับพี่น้องเอามาให้พี่น้องซีเบิง ครับผมเป็นข้อมูลครับตัวเด่น ถือว่าเดินดีครับพี่น้องเนาะถือว่าเดินดีโดยเฉพาะพ่อลาดพร้าวนี่ ต้องติด สูตรใดสูตรหนึ่งตลอดเด้อครับผม ครับ แต่ว่าผมว่าหันติดทั้งสอง ครับพี่น้องเนาะเพิ่นมีเก่าอยู่สองสูตร ครับสำนักที่สี่ครับผม เลขพี่ประกายครับผมเพิ่นให้เม็ดเดียวเด้อครับผมงวดนี้ให้เม็ดเดียว เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องเนาะ หลักร้อยเดินดีครับผม งวดนี้หลักร้อยได้2ครับพี่น้องเนาะ ครับ พี่ประกายให้3ตัวเม็ดเดียว3 2 7นี่เลข2ตัวครับผม3ตัวบนให้2 3 7 2 3 7แล้วก็หลักร้อย 2ครับพี่น้องเนาะ รูดล่างก็ได้ครับผม หลักร้อย 2หลัก 10ล่าง 1 3 5 7 9หลัก 10ล่างเป็นเลขคี่ได้ครับผม เน้นไปที่5กับ9ครับผม2ตัวล่างก็จะมี1 2 5 2 9 2ครับผม ครับ เน้นไปที่52ครับพี่น้องเนาะนี่คือ เลขพี่ประกายครับผมหลักร้อยแม่นๆ2งวดติดครับผม พิจารณาเบิ่งไปน้ำกันครับพี่น้องครับงวดนี้ ครับเพิ่นให้2ตัวเดียว ครับ เอา ก็แคปหน้าจอไว้ครับผม นี่เลขพี่ประกายครับ แล้วก็เลขชุด เด่น3สำนักครับผม ชุดเด่น3สำนัก เบิ่งเป็นแนวทางครับพี่น้องเนาะ เสียงโศกเสียงดวงไปน้ำกัน เพราะว่านี่ก็ ชนกันครับผม เอา แคปหน้าจอไว้ครับผม เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะ4สำนักครับผม3สำนักเลขเด่น พ่อลาดพร้าวเด่นเดินดีและก้าวมาเชียร์ครับผม โอ้เป็นนิมิตหมายที่ดีครับพี่น้องเนาะ ชนกัน6กับ7ครับผมถ้าชนหมดทั้ง3ตัวก็จะมี เก้ามาเชียร์กับพ่อลาดพร้าวด้วยครับผม5 6 7ครับผมส่วนเด่นเดินดีชน6กับ7ครับพี่น้องเนาะทั้ง3สำนัก ครับจิมาบ่ครับพี่น้องจิมาบ่ครับผม หรือเราจะวิ่นกันได้หนีก็ได้ครับผมแต่ว่างวดว่าหันตั้ง สำนักเพิ่นก็แยกกันไปบนรางครับพี่น้องเนาะบ่มานำกัน ครับเอาแล้วก็อีกสำนักหนึ่งคือพี่ประกายครับผมหลักร้อยได้2เด้อครับผมงวดนี้ได้2เอาไปเป็นหลักหน่วยรางครับผมไว้รูดก็ได้เด้อครับพี่น้องเปรียบเทียบเบิ้งหลายๆเส้นหลายๆสำนักครับพี่น้องเนาะพี่ประกายเพิ่นก็จัดให้เน้นๆแล้วครับผมครับ เอาถ่ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมมีโชคมีลาภไปน้ำกันครับผมครับวันจันทร์ครับพี่น้องเนาะ9 ธันวาคม 67 2 ทุ่มครึ่งสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ